ณ ดินแดนแห่งหนึ่ง มีความฝันเล็กๆอยู่
ผู้คนต่างลืมถึงตัวตนของมัน เพราะมันเป็นแค่ความฝันเล็กๆเท่านั้น
เจ้าความฝันตัวน้อยเลยคิดขึ้นว่า ไม่อยากหายไปเลย ต้องทำยังไง ให้ทุกคนฝันถึงฉันกันนะ
เจ้าความฝันได้แต่คิดแล้วคิดอีก จนมันนึกขึ้นได้ว่า
งั้นก็ครอบงำมนุษย์ด้วยความฝันซะเลยสิ จากนั้นฉันก็จะได้สร้างโลกใหม่ของฉันขึ้นมา
ศาสตรีผู้กล้าหาญนี่คืออลิสของวันเดอร์แลนด์ดาบในมือเป็นของคู่ใจจะไม่เคยกลัวสิ่งใด กวัดไกวคมทำลายทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความโกรธาจนทางเดินยาวไปด้วยสีโลหิตที่ยังนองไหลเธอว่าอลิสนั้นกลับลงไปในป่าลึกจงจำไรอิสระกับพัฒนาการแห่งบาปทางที่เธอเขาออกจากป่าถูกปิดตายเอาไว้ แล้วก็ไม่มีใครได้พบที่เห็นเธอจากนั้นเลย
ชายรับบางผู้นี่คืออลิสในโลกวันเดอร์แลนด์กล่อมผู้คนด้วยเสียงนุ่มนวลที่ขับร้องผ่านบทเพลง ชายหรือหญิงเมื่อได้ยนยินความไพเราะอันประหลาด ต่างพลันโดนเขาครอบงำด้วยความชั่วร้ายที่กล้ำกลายถ้าว่าอลิสนั้นกลับชีวิตดับสิ้นสูญโดนยิงกลางศีรษะระหว่างการแสดงกำลังดำเนินท่ามกลางฝูงชนที่ยังยืนดูอยู่ตรงนั้นช่างดูงดงามราวกับไม้งามที่กำลังร่วงโรย
เด็กสาวผู้เลอชมนี่คืออลิสของวันเดอร์แลนด์ร่างกายเธอช่างแสนวิไลผู้คนพากันหลงไหล หลอกใช้พวกคนมากมายให้ต้องมนในความงดงาม จากนั้นพวกเขาก็สร้างอาณาจักรให้เธอปกครองทว่าอลิสนั้นกลับจมลงในฝันร้าย กลายเป็นคนที่กลัวความตายเมื่อย้อยได้พลันมาลาย เธอยังคงเป็นราชินีแห่งอาณาจักรนี้ แม้ว่าร่างกายของเธอเริ่มจะเน่าเปื่อยลงก็ตาม
เดินทางไปตามทางที่พามุ่งหน้าไปที่ป่า
ได้พบตาต้นกุหลาบที่มีงานเลี้ยงน้ำชา
บัตรเชิญจากราชินีที่ส่งมาให้พวกเรา
คือไพ่โพแดงรูปหัวใจ
รูปหัวใจ สองพี่น้องคู่นี้คืออลิสในโลกวันเดอร์แลนด์เดินทางไปทุกหนทุกแห่งสำรวจด้วยความอยากรู้ และทั้งสองได้พบเจอโลกอันสุดพิลึกมากมาย ผ่านประตูไปหลายบานเพื่อจะไปถึงยังจุดหมาย คนพี่เป็นคนดื้อดึงเข้มแข็ง
คนน้องเป็นคนฉลาดนะใคร
เธอว่าพวกเรากลับอยู่ใกล้ชิดกับอลิสเบอร์หนึ่งมากมาย ไม่มีใครที่ตื่นออกจากความฝันนั้นได้ เลยจำต้องวนเวียนข้างในฝันร้ายนี้ตลอดกาล